สวัสดีครับวันนี้เพจช่างนันนะครับ ดูช่างเขาซ่อมลูกหมากกันนะครับ เป็นรถไถนานะครับ ซ่อมทุกรุ่นนะครับลูกหมาก รถทัวร์รถสิบล้อนะครับ รถตู้รถกระบะรถเก๋งทำหมดนะครับ เพจช่างนันนะครับยินดีให้คำแนะนำ นะครับ แอดไลน์เข้ามาถามได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด สาม สี่ สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ นะครับ ช่างคนนี้มาจากพนมเปญนะครับ
เราดีมากเลย
พนมเปญนะครับ ของเราแกนแกนตัวนี้นะครับเราเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ สั่งทำหัวใหญ่เป็นพิเศษนะครับตัวนี้ของรถไถ ไถนานะครับไม่ใช่รถไถเงิน ทีนี้เราได้คว้านปากมันนะครับ ทำเป็นบ่าเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนโรงงานนะครับทุกอย่างนะครับ ไม่มีรอยเชื่อมนะครับ
นี่กับฟ้า
ปิดฝาเข้าไปนะครับ นี่จะเป็นฝานะครับ อัดไปเลยยี่สิบตัน ยี่สิบตันนะครับ มาดูหน่อยสิ เนียนกิ๊บนะครับเหมือนของใหม่นะครับ ไม่ได้เชื่อมนะครับ ครับ อ่าโยกดูสิ เอามือเอาเอาเอามือ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามเพจช่างนันด้วยนะครับ
ไปกัน
อ่ามาดูนะครับเอ่อเหลือเหลือใส่ยางกันฝุ่นนะครับ อ่านี่ครับ ลักษณะที่ยังยังไม่ได้ซ่อมนะครับตัวนี้นะครับ อีกฝั่งก็ยังไม่ได้ซ่อมนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ บางรุ่นก็มี เอ่อชุดซ่อมเป็นพลาสติกนะครับ เป็นซูเปอร์ลีนนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามเพจด้วยนะครับ นี่ยางกันฝนนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพจช่างนันด้วยนะครับ
ใส่ตัวนี้
สวัสดีครับ